แม่ จั่วมาอีกแล้วนี่
หมานอยู่คนเดียวเลย
มีแค่ตอดนะครับคุณผู้ชมฉลาด
ปลาฉลาดอีกแล้ว
นี่นะครับมาแล้ว
หมานอยู่คนเดียวเลยวันเนี้ย
หนึ่งแต้มนะครับฉลาด ดูนะครับเห็นตัวไหม ตัวไหมครับ โอเคครับพี่มอสเราโดนนะครับลากเข้าตอนะครับ นี่ครับ นะครับพี่มอสออกไหมครับ
ออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้วครับ โอ้ยปลาใหญ่เนี่ย
โอ้โหถุงเบลเลอร์เลย
เฮ้ยปลาน่าจะอยู่ ครับพี่มอสยังไงครับ
ถุงเบลเลอร์เลย
โอ้หลุดไปแล้วครับปลาเมื่อกี้ปลาอยู่ใช่ไหมพี่มอส
อยู่
โอ้โหพลาดเลยครับผู้ชม
<laughs>
สาถือกล้องออกมาเลยเนี่ยนะครับรอติดตามชมงานตัวต่อไปครับผม
โอ้กดซะ กดซะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมิกหวานเจี๊ยบนะครับ
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
นี่ครับพี่มอสจั่วมาแล้วหนึ่งตัว
อ่า
เห็นไหมกล้องเห็นไหม
เดี๋ยวผมมอสหวานเจี๊ยบนะครับ
นี่ครับ
ยังไม่ทันเปิดกล้องเลยนะครับ ไปติดตามชมงานครับ
เปิดกล้องเลยได้ครับ
ไปมิก
เสียงกระดิ่ง
กดปลา เห็นไหมนะ ไม่เห็นก็กประทานอภัยด้วยนะ
ปลาเหลี่ยมอ่ะ ปลาแทงด้วย
ต่อสายตึงเลย ไปเดี๋ยวผมพาไปดูไส้เดือนนะที่ไม่ขุดมา ตัวใหญ่
ตรงนู้นก็ตัวใหญ่นะ หนูมีลุ้นปลาดุกด้วย
ตะกัวไม่ถึงเลย
กลัวอะไรไม่ถึง
ตอดแล้วนะครับไม่รู้ว่าเห็นไหม
น้ำไม่ได้แรงขนาดนั้น
ขาดอะมิกอันนี้ขาดหัวไม่ได้
หลุด นี่คันโน้มเลย
คันใคร
นี่
ไม่อยู่นะ ดูนะท่านผู้ชม ล่อไส้เดือนยุ่ยเลย นี่ มิกเอาปลาออกมาดู ดูดูพี่มิกนะ
ก็ยังจะให้กูเปิดอีกอ่ะ เหม็นคาวด้วย มึงยังหมดตายเนี่ยมึงที่แง่นี้บอก นี่ แค่หัวก็ตกใจครับดูเอ้ยยัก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 
ที่ ที่พี่มิกได้มานะ
ยักกูยักกู
โอ้ย
อืมแกงแม่งที่ไหน
แกงอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะ
เจ็บนะทำเจ็บนะ นะครับดูดูสองกล้องลงไป ไม่อยากจะจับเลยอะ เป็น อะไร เอเลี่ยนสปีชีส์
เดี๋ยวเล่นไปขี้นะเขาปล่อยมานะ เนี่ยไม่เอาขึ้นดู ถอยลงถอยหลังไปอีกถอยหลัง
งาม ต้องเห็นเปล่า
ตัวเป็นโลนะ
โอ้ยมันจะมันยักษ์โคตรปวดอ่ะ เฮ้ย
แล้วไปให้มันยักษ์ทำไม
ปล่อยกินแม่ง
แล้วไปให้มันยักษ์ทำไมมิก
ยักแล้ว
ดูดูดูหน้าคนโดนปลาดุกยักษ์
นุ้ย ดูครับดูแผลดูบาดแผล นี่ แป๊บเดียวเองอ่ะ เฮ้ยมันคือคมแผล
ตีใกล้ๆพอนะท่านผู้ชม
คือกินไก่แท้ มาร์กเหรอ ไอโชคด้วยมาร์กต่อยมาตาเขียวเลย
มักไง
ไอ้มาร์ก มาร์กเป็น โชว์บอกล็อกกูแน่นเลยกูสู้ไม่ได้เลย แต่ตัวแค่นั้นจะไปสู้อะไรก็ได้วะ เป็นกูสวนหัวแตกเลย เป็นอะไรที่ทุลักทุเลนะปลาดอนมืด
ใช่ตกปลาตอนมืดเราก็ไม่เคยตกด้วยนะปลาตอนมืด
เราจะยืนแบบนี้จริงๆใช่ไหม
ใช่เราก็ต้องยืนแล้วล่ะ
ไปตรงนู้นยังมีที่นั่ง ตรงนี้ถ้าตัวเล็กกินไม่ได้ตรงนู้นต้องขวด เงียกู วางไว้นะครับไว้ ต้มยำ มันน่าจะมีปรากฏด้วยนะมันมา เรารอมันเต็มๆก่อนนะ นี่คือสิ่งมีปรากฏ
รออีกพัก
ปรากฏใหญ่ขึ้นมาอยู่
เอามาสักสองสามวันปรากฏมีแน่
อืม
เดี๋ยวเราจะมา
เหยื่อเม่นเหยื่อเม่น
เราจะไปทำคลิปตกปรากฏอีกรอบนึงนะครับ
ตอนนี้ปวดมาก กระดูกแล้ว กินแบบนี้
โอ้โหดึงขาดเลย โอ้โห
ผมควรวัดไว้แล้วพี่นี่
เมื่อกี้มันแค่ต่อได้เฉย
ไหนที่ว่าวัด
วัดไม่ทัน มันดึงไปเลย
มันบอก
โอ้โหใครจะไปวัดทันดูเหยื่อ
ไปไหน
<laughs> นึกว่าคันเบ็ดตกน้ำแล้วเมื่อกี้ ดึงซะ
ดึงน่ากลัว
เออ ดึงน่ากลัวจัด
กล้องเห็นหมดเลย
เออกล้องน่าจะเห็นแหละ
ขัดหากี่
ไม่ฮะให้มันรู้สิเบ็ดกับล่วงน้ำมาวางอยู่เฉยอะ
สรุปรองเท้าผมก็เลยขาด
ใช่
ก็ตายแล้ว
อูแต่เมื่อกี้พันตะกั่วอย่างนี้ ดึงก็น่าจะเป็นปลาใหญ่แล้วล่ะ
ปลาดุกแม่ปลาดุกไม่ดุกก็อะไรใหญ่ๆอย่าง
อูแต่ดึงแรงจริง
พูดเยอะมันคือพ่อเลย
นะ
พูดเยอะ คือพ่อ
พี่แชมป์มาวะ พี่แชมป์นี่หว่า
นะ
ใช่ใช่
ขับรถคนนักเลง
ขออะไรมาขอช็อตเหมือนเมื่อกี้
โอ้โหไปโคตรสวยอะถ้าไม่ติดเหล้าของกินล่วงเลย
อืม มันไปติดร่องอะนู่นคันอยู่นู่นเลย
นะครับผม
อยู่แล้วเมื่อกี้ทำสายตึงด้วยนะ เฮ้ยปลาดึงไง
เดี๋ยว ลองลอยแบบนี้
ดึงนั่นนะมิกกันนะ
ปลาน้อย
แต่เมื่อกี้ไม่น้อย
น้อยโพด
แต่เมื่อกี้ไม่น้อยแน่
รถมาแล้วรถมาแล้วขึ้นรถป่า มอด
ไม่รู้ว่าไปครับเดี๋ยวไปติดตามชมงานครับ ไปครับไปดูนะครับเมื่อกี้ ช็อตเมื่อกี้ก็ชากเบ็ดตกน้ำนะครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นปลายเบ็ดไหมครับ ไปหาเก้าอี้นั่งกัน ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นไหมนะ ไม่เห็นก็กล่าวตามภัยด้วยนะครับ ไปดูพี่มิกกันนะครับพี่มิกโดนนะครับ มิกโดนนะ
เหี้ยมันลากไปมุดถุงอ่ะ
ตรงไหน
อุ้ยมันเข้าไปในถุงน่ะ อยู่ป่าวะปลา
ผมมองไม่เห็นเลยไม่อยู่แล้ว
อยู่ไหม
ไม่อยู่แล้ว โอ้มองไม่เห็นเลยนะ พี่มิกโดนไปใหญ่นะเมื่อกี้ ขอโทษด้วยนะเมื่อกี้กล้องสั่นนะ ต่อแล้วนะครับต่อแล้วนะครับ
A few moments later.
แต่เมื่อกี้ผมข้องใจนะท่านผู้ชม ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นปลาอะไร
โอเคครับอันนี้ก็ตั้งกล้องแล้วนะครับ ไม่ไหวครับ
ถือไม่ไหวอะ
มัน นี่ครับต่อละต่อละ เกตปลายคันผมไว้นะครับ มีคันฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับ
ช่วยไปช่วย
สายส่อง ครับเห็นปลายคันไหมครับ นี่ปลายคันผม ฝั่งโน้นครับ เรียบร้อยนะครับ
จะเสียงดังหน่อยนะครับเพราะว่าตกปลาอยู่ข้างถนนนะครับ
ใช่ครับ เสียงรบกวนนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ เอ้ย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  กินแล้วครับกินแล้วครับเห็นไหมสังเกตครับสังเกต นี่ครับเห็นไหมครับเห็นปลายคันไหมครับ ตึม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 นะครับ
เห็นนะกล้องเห็นนะ
เห็นครับเห็นครับ ปลาน้อยนะครับปลาน้อยเราก็ค่อยๆครับไม่รีบ ถ้ามันโกนมากไปเดี๋ยวย้ายไปลุ้นตรงนู้นนะครับ เพราะเหยื่อเรามีน้อยครับ สอเล่นหมี่เราเฮ้ย อ๋อรู้แล้วตรงไหนใกล้ๆมอสร้านนั่นหนึ่งไง
ทำไม
ข้างๆนั่นน่ะ ข้างกำแพงที่เราไปปลดตะไคร่
เออ
นั่นแหละค่าขุดตรงนั้นแหละเต็มเลย โอเคนะครับรอชมผลงานครับผม
เห็นมันดึงผมไปรอบนึงนะหายเลยนะไม่รู้เหยื่อหมดแล้ว
อืมอืมอืม ดูครับดูครับ
ว้าเล่นเหยื่อผมไปแล้ว
อืมตอดตอดตอดแรงมากนะครับท่านผู้ชม นี่ผมเตรียมมือวัดแล้ว
ผมไม่ได้ต่อดีครับมันต่อทั้งสองทีมดึงคันเบ็ดผมแทบร่วงน้ำ
อืม พลาดเลยถ้าได้ตัวนี่คงดีครับ
มีครับขอเส้นเดือนหน่อยครับ
นี่อุ้ยข้างล่างก็เหลืออยู่อุ้ยหลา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 ย หลายอยู่
ใช้ใช้หยิบให้หน่อยตัว
ใส่ ทีละน้อยทีละน้อยเราบ่บ่ได้ใส่หลายดอก เนาะ ตัวน้อยๆกัน ผมบดก็เอาใส่กระปูก็คือเก่า มื้อนี้สิบเว้าอีสานเยอะจักน้อยครับออกอีสานจักน้อย เผื่อพี่น้อง เอฟ ซี เป็นคนอีสานด้วยครับ ก็สิได้มา ฟังหูเหืองอยู่ ก็เว้าไม่ค่อยเก่งหรอกครับมาเกิดบึงกาฬแต่มาอยู่นี่ก็โอ้สิบปีแล้วครับ ตอนนี้อายุสิบเจ็ดก็ โสดครับ <laughs>
แต่หัวหน้ามอสไม่โสดนะครับ
อ่าหัวหน้ามอสมีครับ มีเด็กครับ
อีกหน่อยจะเป็นเมียแล้วครับ
<laughs> หาว่าเด้อ
เอาพูดจริงดิคนนี้จริงจังดิ
สิแมนบ่ จังบ่
จริงจัง
เมียเพื่อนก็เหมือนเมียเพื่อน นี่
เพื่อนเมียเพื่อนเพื่อนจะจมตีนอยู่ทุกวันนี้นะครับ ไว้คำว่าเมียเพื่อนนะ
ครับ จะโดนช้างทับทุกวันนะครับ ช้างนี่โอ้โหไม่ได้เลย ไปยุ่งเด็กเขาไม่ได้เลยนะครับ
คนนี้
จะโดน
มีไอ้เด็กฆ่าใครจะแตะนะครับคนนี้
จะโดนชำแหละไขมันนะครับ เออ ไอคนโสดก็เออนั่งเหงาอะ แล้ว
ผมหาให้ก็ไม่รักษานะ
อืม อยู่แบบนี้ดีฝ่า ตกปลาชิวๆ นี่แหละ แฟนที่แท้จริง
แฟนป่า
ส่วนนี้ก็นอนกอดพัดลมครับ แฟนที่แท้ทรูนะครับ ต้องรัดหัวปวดหลายเด้มือนี่ ไฟฉายนี่ รัด ครับ รอชมผลงานไปเรื่อยๆครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้ มากน้อยแค่ไหนก็
ตอดแล้วนะครับตอดแล้ว
เอาละครับของพี่มอสเอาละครับ อืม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  เห็นไหมครับ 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 อืม โดนไหมครับ
ไม่อยู่
ไม่โดนนะครับ วัดแรงครับพี่มอสเรา
สับระเบิดแล้วครับ
เดี๋ยวผมเอาขึ้นก่อนนะครับ เอากล้องคือดับ เอาขึ้นมาเช็คเหยื่อเช็คอะไรก่อนนะครับ
เย็นเลยนะเหยื่อ
นี่ครับ มันตอดสอเล่นหมี่ผมเปื่อยเลยนะครับนี่
สอเล่นหมี่คืออะไรครับ
ครับ สอเล่นหมี่มันก็คือเสียเสียเล่นมวยนะครับ ใช่แต่
หิวพี่มิกปวดหัวนะครับพี่มิกเมาอะไรบ้างเนี่ย
เมาความโสดครับผม อืม พูดแต่โสดๆต้องใส่ให้ เอฟ ซี มาจีบ ใช่ไหมมอส หนีมันหย่อนใกล้ๆด้วย
เอฟ ซี ต้องจีบ พี่มิกแล้ว ทักมาได้นะครับอะไรชื่อเป็นอะไรนะ
ทักได้ครับ จะดีจะบ้าตัวข้าอย่าเสือก นี่ชื่อเฟซนะครับ ไม่ได้ด่าใครครับ อืม ลงก็ต่อเลยนะครับคุณผู้ชม คือสิเป็นปลาหน่อยนี่นั่น
เฟซพี่มอสไม่ต้อง add มานะครับ
เห็นมาบ่ได้เด้ มีคนคุมเฟซอยู่ มันคือสิโดนทุบอยู่หรอก
หัวแตกแล้วรอบเนี่ย
เบาด้วยเขาดักคนหนึ่ง
ต่อใจเลย
เบิงครับเบิง
บอกแล้วครับอย่าให้ผมรักใครนะครับ
โอเค
ผมรักแล้วผมหลงหัวปากหัวปั๊มนะครับ ชีวิตนี้ก็ขอจะพอแค่คนนี้แล้ว
นะครับของพี่มอสตอดนะครับ
ไม่ขอมีใครเพิ่มแล้ว
เอาดี
จริงครับ
เราจะไปหาเขาวันไหนแล้วอยู่แล้ว อยู่ไหมครับ
ไม่อยู่
โอ้ย
เดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวรอลางานได้นะครับ
คือบ่อยู่ โอ้ปลาดุกก็ก็ยังมาตายมันคือตายยากแท้ ปลาอย่างนี้มันตายยากอีหลีเลย
เบิดแล้วเหยื่อ
เบิดอีกแล้ว มันยังก็เดียกระดอแท้
เดี๋ยวรอนะครับ
นั่งยิ้ม ไปโดนตัวไหนมา เอาตอนหน่อยๆกัน
หนูรอ
โอ้ว่าคือเสียวปลาแดกมาอยู่ คือเสียวปลาแดกมาตกอยู่มัน มันเหม็นคัก เมาเนาะ
ปลากินเลยปลาดุก
กี่ก็ไปหยิบเหยื่อเหม็นหลังร้านมา เอ้า
เยอะเลย
มาต้องใส่หมดเด้อหน่อยเดียวพอ นู่นนู่นนู่น ปลาดุกก็ยังมาตายลมหายใจสุดท้ายแล้วมันดินเหือกเลย คือสิคิดแล้วแหละ
คิดถึงใจจะขาด เวลางานก็ต้องทำงานนะครับ
งานหาตังค์ให้เด็กนะครับพี่มอส
นี่
ได้มาก็โอนได้มาก็โอนแล้วจะเก็บตังค์มาหาเด็กใช่ไหมเนี่ย
เก็บตังค์ครับ ใช่ครับ
ไปทำอะไรอ่ะ
ไปหาเฉยครับ
อ๋อ
คิดถึงครับคิดถึงอยู่ในห้องไม่ไม่ใช่ฮะ
อ่าแน่แปลกๆก็เรา
ผมคนปกติของคนใสๆซื่อๆ
ไม่ใช่หัวนั้นนะครับหัวเนี่ยแหละตั้ง หัวผมแบบผมฟูว่องไปเลยอ่ะใช่ไหมพี่มอส คือแบบแบบเต็มสูบ
นี่มันร้ายนะ
ใช่ครับ
นี่มันร้ายนะผู้ชม
ร้ายจัดเลย ครับแปดนาทีผ่านไปก็ยังนิ่งอยู่คือเก่าเลยพี่น้อง
ไม่นิ่งเลย ยังไม่ได้ตัวขึ้นมาเลย
ของผมนี่ต้องเอาขึ้นจักหน่อย ทิ้งเงียเบิดแล้วเหยื่อ น่าน เบิดอีหลีพี่น้อง เบิ้ง เห็นนี่บอกตัวเบ็ดดิ นี่ครับตัวเบ็ด เบิดครับเหยื่อ ก็ก็ว่าอยู่มันคือนิ่งแท้ ลุงมาโดนตัวไหนมาลุงไม่นั่งยิ้มอยู่ นั่งยิ้มอยู่ริมศาลา
แน่
แน่มีการโชว์นิดหน่อยผมไม่มีครับผมใสๆครับ ผมเป็นคนธรรมดา ธรรมดาไม่ได้บินอยู่บนฟ้านะครับเลยไม่มีใครเอาครับ ไม่มีแฟนครับแล้วก็ไม่มีตังค์ด้วย โอเคครับเดี๋ยวขอพักกล้องก่อนนะครับก็สิบนาทีแล้วเดี๋ยว รอได้ผลงานอีกทีหนึ่งนะครับได้ตัวเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูนะครับไปครับ ช่อนไปช่อน
เออครับพี่มิกอยู่นะปลาอะไรนะ
ไปช่อนครับไปช่อน ไปช่อนนะโดดแบบนี้โอ้ปลาหลด
โอ้ปลาหลด
โอ้กระทิงกระทิงครับกระทิง กระทิงครับผม เอาแล้วเอาแล้วผู้ชม
ว่า ไปครับเดี๋ยวไปติดตามชมงานตัวต่อไปครับ
เดี๋ยวโชว์ก่อนนี่ครับ กระทิงครับกระทิงยามมืดโอ้โหกว่าจะกินได้นานๆที มาครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ
อ๋อสะพานไม้ตรงไหน
โดนแล้วโดนแล้ว ปลาอะไรเนี่ยฉลาด
ปลาฉลาดอีกแล้ว
นี่นะครับมาแล้ว
หมานอยู่คนเดียวเลยวันเนี้ย
หนึ่งแต้มนะครับฉลาด ดูนะครับเห็นตัวไหม ตัวไหมครับนี่ครับ ผลงานครับ
โว้ยเมื่อกี้มันตอด
ผลงานดีครับนี่ครับ
ไปดูสายดูสายอยู่หลังเลย
นี่ครับไป ตามชมงานตัวต่อไปได้เลย
เนี่ยเมื่อกี้ตอดตอดดีด้วยนะปลาตรงเนี้ย ปลาเริ่มจะเข้าอีกเที่ยวแล้วนะครับ
ปลาเริ่มเข้าปลาเริ่มเข้า ปลาเข้าไม่เท่าไหร่ไส้เดือนเนี่ย
ไปเดี๋ยวไปติดตามชมผลงานตัวต่อไปครับ
ครับแบบ
อ๋อพี่มิกโดนเนี่ยนะ
โดนอีกแล้วครับผมฉลาด โอ้ยกระทิงอีกแล้ว
กระทิงกระทิงกระทิง ให้กล้องดูหน่อยครับ
นี่ครับ แม่ ตัวมาอีกแล้วนี่
อยู่คนเดียวเลย
มีแค่ตอดนะครับคุณผู้ชม เห็นไหมกระทิงครับนี่
ไปไปติดตามชมผลงานกันนะครับไปดูนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องไว้ก่อนนะครับรอดูเผื่อเผื่อเผื่อกินอีกนะครับ
คลิปอยู่แป๊บนึง คลิปอยู่แป๊บนึง อ่าแน่นอนนะครับวันนี้นะว่าดึกแล้วครับพรุ่งนี้ผมว่าทำงานอีกนะครับ
ดึกแล้วครับ ครับ
พี่มิกไหนปลามาดูหน่อยครับ
ครับนี่ผลงานรวมครับ ผลงานวันนี้นะครับนี่ นะครับกล่องซูมเข้าไป
ไม่รู้ว่าเห็นไหมนะครับ
เดี๋ยวไปฉายเปิดครับ
ไปฉายหน่อย
นี่นะครับ
นี่ครับผลงานรวมนะครับ
ปลาดุกปลาฉลาดปลากระทิงนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับไม่ไหวครับ
บ๊ายบายนะครับไม่ไหวแล้วครับดูตานะครับ
ง่วงนอนครับ นี่ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานอีกครับ
หนึ่งแผลครับหนึ่งแผล
หนึ่งแผลครับตัวเบ็ดเกี่ยวคิ้วครับ
ไปครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย